ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยครับ จะได้อุ่นอกอุ่นใจว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ขออนุญาตใส่แว่นหน่อยได้ไหม กี่ใบดีครับ งวดนี้มีหวยชุดด้วยนะครับ ใบละ55 บาท วรเมธเฮียอยากดังคนแชร์เป็นหนึ่งคนด่าเป็นแสนไหมครับ เอาไปประเทศเหรอ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะ ทุกวันนี้สำหรับตัวแอดเองก็มีผ้าป่าอุณาฟาข้างอยู่แล้วนะครับ คงไม่ต้องไปเลียนแบบใคร มันเยอะไปเดี๋ยวลานวัดจะไม่พอนะครับ บอกกันนี้นะครับว่ารูปแบบรายการไลฟ์ของเรานะครับ ก็จะเป็นเวลาที่ว่างแล้วก็มานั่งคุยกัน แล้วก็เอาของมาขาย ซึ่งสินค้าเรือธงตอนนี้ก็จะมีเผือกนะครับ หลายท่านก็ลองไปชิมกันแล้ว ก็ได้ข่าวว่าอร่อยกันพอสมควรเลยทีเดียว แต่หลักใหญ่ใจความเราจะอยู่ที่การพูดคุยนะครับ เรื่องราวสาระต่างๆ ซึ่งวันนี้ก็ไลฟ์วันนี้แอดได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่แอดได้ดูข่าวข่าวหนึ่งนะครับ เป็นข่าวที่ว่าลุงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนขี้เมาเนี่ย วันดีคืนร้ายก็มีเด็กนะครับ3คนไปเล่นน้ำด้วยกัน เสร็จแล้วก็1ใน3นั้นเกิดจมน้ำตาย แต่ทีนี้ด้วยความกลัวความผิดอ่ะ เด็กก็เลยจะทำยังไงดี กลัวจะโดนดุ ก็อยากกันนั้นเลย ที่หมู่บ้านนี้มันก็มีไอ้ฟักชื่อลุงแต่เนี่ยแหละครับ เหมาะสำหรับการเป็นแพะมากๆ เพราะว่าถ้าพูดตามจริงก็คือความน่าเชื่อถืออาจจะต่ำกว่าคนอื่น ก็เลยไปโกหกปู่ที่บ้านว่าเนี่ยโดนตาแต่ขี้เมาเนี่ยจับกดน้ำตายอะไรเงี้ย ปู่ก็ไม่ฟังอีราค่าอีรมแล้วก็ไปแจ้งความ ตำรวจก็ไปจับลุงแต่ที่ว่านี่เลย แล้วก็ไปสอบสวนเด็ก เด็กก็ให้การมีพิรุธไม่ตรงกัน เสร็จแล้วก็มีความเลื่อนลอย คือมีความน่าสงสัย ก็เลยมีการไปสืบต่อ ไปหาดูกล้องวงจรปิดเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนานา สุดท้ายก็ปรากฏว่าลุงแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะแกอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุหลายกิโลเมตร ก็เลยรอดตัวไป แต่ก็รอดตัวไปแบบหวุดหวิดเลยทีเดียว คือสังคมมนุษย์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ถ้าเกี่ยวข้องกับผู้หญิงหรือว่าเด็ก คนส่วนใหญ่มักจะตัดสินไปก่อนว่าผู้หญิงกับเด็กคือผู้บริสุทธิ์เสมอ แล้วก็เป็นคนโดนกระทำอยู่เสมอ ซึ่งจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ไอ้ผู้ชายธรรมดาธรรมดานี่เป็นเหยื่อมานักต่อนักแล้วนะครับ ก็เพราะว่าสังคมที่เฮโลกัน ผู้ชายก็ผิดไว้ก่อน เพราะว่าประวัติไม่ค่อยดี แต่จริงๆไม่ได้ครับ คือไม่ว่าเขาจะมีประวัติดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าในกรณีนี้เขาไม่ได้ทำผิด มันก็ต้องไม่ได้ทำผิดอ่ะ คือจะให้เขาผิดก็คงเป็นไปไม่ได้ นี่คือเรื่องราวที่แอดจะมานำเสนอ เกี่ยวกับประเด็นนี้ ประเด็นว่าใครเป็นเหยื่อกันแน่ ก็จะมีเรื่องของนี่แหละฮะ ของลุงที่เมาที่เกือบซวยนี่แหละ เสร็จแล้วก็จะมีอีกหลายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งในอดีต จากประสบการณ์ส่วนตัวของแอดเองที่เจอมา ว่าทุกคนมองว่าแอดเป็นฝ่ายกระทำทั้งที่จริงแล้วแอดเป็นฝ่ายถูกกระทำเพียงเพราะว่าแอดเป็นผู้ชาย คือพอเราเป็นผู้ชายเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนตราหน้าว่าเราทำผิด ถ้าคู่กรณีเป็นผู้หญิงหรือเด็กเนี่ยมากที่สุดเลย วันนี้อาจจะเล่าเรื่องหนึ่งข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือข่าวลุงแต่นี่แหละครับ 2 ประสบการณ์ส่วนตัวที่เจอมา แล้วก็ 3 เรื่องราวของหนังที่เกี่ยวกับเด็กนรก หรือว่าเกี่ยวกับสตรีจากโลกันนะครับ ที่เกิดมาเพื่อทำร้ายผู้ชายโดยเฉพาะว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้าง มีอยู่หลายเรื่องเลยที่แอด list มานะครับ แต่ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเนี่ยตอนนี้แอดก็เปิดเพจขายของแล้ว วันนี้ของก็มาแล้วด้วยเผือกแผ่นหวานเผือกเส้นเค็มนะครับ ราคาห่อละ 50 บาท ค่าส่ง 45 บาทเหมาจ่าย ถ้าเกิดอยากจะอุดหนุนกันก็สามารถคลิกเข้าไปที่เพจได้นะครับ เสร็จแล้วก็แอดทำอัลบั้มไว้แล้ว เป็นอัลบั้มสินค้าของช่อง แล้วก็คลิกเข้าไปตรงนั้นเลย เสร็จแล้วก็อยากได้อะไรก็หลังไมค์บอกแอดมินนะครับเขาก็จะรีบดำเนินการให้นะครับ ไอ้เรื่องความเป็นเหยื่อของผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องเดียวในประวัติศาสตร์ มันมีหลายเรื่องแล้วเรื่องแรกก็คือเรื่องเด็กที่ลพบุรีนี่ก็ผ่านไปนะครับ ลุงแกอยู่ดีๆ เมาเหล้าขาวอยู่ดีๆ จู่ๆจะได้เป็นผู้ต้องหาฆ่าเด็กซะอย่างนั้น คิดดูนะครับว่าถ้าแกไม่มีการยืนยันตัวตนได้ ไม่มีคลิปวงจรปิดช่วยได้ แล้วถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาสัก 3-40 ปีก่อนในเมืองไทย อะไรจะเกิดขึ้นดูตากันไว้ครับ ทรงแพะแห่งชาติเลย รับรองตายคาคุกแน่นอนนะครับ โชคดีที่ว่ามันเป็นสมัยของเทคโนโลยี มีการไปค้นเจอกล้องวงจรปิด แล้วก็มีการยืนยันตัวตนของแกได้ แกก็เลยรอดตัวไป ถ้าพูดถึงเรื่องผู้หญิงนะครับ คือถ้าจะนิยามกันงามๆก็จะเรียกว่านางปีศาจที่คอยใส่ร้ายคนอื่น เห็นจะไม่มีใครเกินอีกคนหนึ่งครับ คือคนบ้านเดียวกันกับแอดนี่แหละครับ ชื่อนางหมวยโซนะครับ นางหมวยโซหรือว่าโซเหลียงยิง ที่ไปใส่ร้ายว่าถูกตุ๊กตุ๊กข่มขืนเมื่อปีประมาณ 56 มั้งครับ เผื่อใครจำไม่ได้ว่าหมวยโซที่แอดกล่าวถึงคือใคร หมวยโซคือคนนี้ครับ นี่หมวยโซหรืออีหมวยโซนะครับ เรื่องนี้เกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2546 โซสิวเจ๋คนนี้นะครับ เป็นคนฮ่องกงแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นนักข่าวด้วย ก็ได้ไปเที่ยวที่เมืองไทย เสร็จแล้วก็ไปกูข่าวว่าโดนกลุ่มแท็กซี่หรือว่ากลุ่มตุ๊กๆนี่แหละ ลุงไปขืนใจ แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว พาตำรวจไปจับตุ๊กๆหรือว่าแท็กซี่คนที่ว่านั้นนะชื่อนายไฝเลยนี่แหละ คือเขาให้ชี้ตัวก็ไม่รู้จะชี้ยังไง ก็ชี้ไปมั่วไอ้นั่นมันไฝแบบจำได้สะดุดตาหน่อย ก็ชี้ไปเลยคนนี้แหละที่ทำฉัน เสร็จแล้วก็นายไฝคนที่ว่าก็จะเหมือนลุงแต่คนเมื่อกี้นี่แหละครับ โดนจับโดนเค้นอยู่ตั้งนานหลายวันนะครับ โดนสังคมประณามว่าทำลายการท่องเที่ยวทำลายชื่อเสียงของประเทศ คือชีวิตนี่เรือหายไปหลายวันแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าพอมีการสอบสวนไปสอบสวนมาเนี่ยก็จะไปเข้าในกรณีเดียวกันกับเด็กที่ลพบุรีเลย ก็คือเริ่มมีการวกวนพูดจาแบบเลื่อนลอยอ่ะ คือมันจับต้องไม่ได้แล้วก็มันดูน่าสงสัย หน่วยงานต่างๆที่ไปช่วยเหลือ ตอนแรกก็เอาไปแถลงข่าวใหญ่โตนะแต่พอสอบสวนไปสอบสวนมาก็ดูแบบเอ๊ะมันยังไงนะแอดยังจำได้เลย มูลนิธินั้นนะครับที่ไปช่วยเหลือ ยกเลิกการแถลงข่าวทันทีเพราะว่าเกิดข้อพิรุธที่ว่านี้ ซึ่งในที่สุดความจริงก็เปิดเผยว่าอีหมวยโซมันโกหกจริงๆ ตอนแรกทุกคนก็งงว่าคือจะมาโกหกเพื่ออะไรผู้หญิงคนนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยว แล้วทำไมจะต้องมาปั้นเรื่องเพื่อใส่ร้ายโชเฟอร์ที่ไม่รู้จักกันเลย แล้วจะมาใส่ร้ายเขาทำไม เป็นไปไม่ได้คนปกติก็ไม่ทำกันแบบนี้ แต่ก็จะบอกว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วครับ คนไม่ธรรมดาแบบนี้มันมีเยอะคือคนโรคจิต สรุปจุดจบของไอ้หมวยโซนะครับวันที่ 4 มิถุนายน 2546 ก็มาก่อเรื่องก่อราวนี่แหละครับ เมื่อมีการสอบสวนเสร็จแล้วนางหมวยโซคนนี้ว่านี่ก็รับสารภาพว่ากุเรื่องขึ้นมา เพราะว่าเมายาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับในที่สุดวันที่ 24 มิถุนายน ก็คือเกิดเหตุวันที่ 4 มิถุนา20 วันให้หลังหลังจากที่ฝุ่นตลบแพะเพอะร้องกระงมแล้วเนี่ยเหตุการณ์ก็คลี่คลายครับเขาก็จับโกหกหมวยโซได้ แล้วก็ถูกตัดสิน 1 ปี 6 เดือน โดยไม่มีใครมาประกันหรือว่ามาเยี่ยมมาเยียนเลยนะครับ ก็ติดคุกอยู่ปีกว่านิดๆนะครับ เพราะว่าพอวันที่ 12 สิงหาคม 2547 วันเฉลิมพระชนมพรรษา ก็เลยได้รับอภัยโทษ แล้วก็กลับฮ่องกงเลย กลับฮ่องกงแล้วเรื่องไม่จบแค่นั้นครับ บินกลับจากเมืองไทยวันที่ 14 พอมาถึงฮ่องกงวันที่ 15 โดนตำรวจไปล็อกตัวที่สนามบินครับ หนีคดีครับข้อหาไม่จ่ายค่าปรับเรื่องทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง 1,700 กว่าเหรียญผลปรากฏว่าไม่มีใครมาจ่ายค่าปรับให้เลย คือถ้าไม่มีตังจ่ายค่าปรับก็ต้องติดคุกกันแหละพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่มาดูดำดูดี ก็คงจะญาติระอาประมาณนั้นแหละครับ นักข่าวด้วยกันที่พอรู้จักมักคุ้นกัน ก็สงสารเรียรายเงินกันคนละเล็กละน้อย พอได้ค่าปรับแล้วก็เอาไปไถ่ตัวออกมา แม่หมวยโซก็เลยรอดพ้นในการนอนคุกขี้ไก่ไป หลังจากที่ติดที่เมืองไทยไปปีกว่าแล้ว แอดว่าสงสารไหมแอดไม่สงสารนะคือว่าสิ่งที่เธอทำมันเป็นการทำร้ายคนอื่น ถ้าลุงไฝคนนั้นน่ะไม่สามารถแก้ต่างข้อกล่าวหาได้อะไรจะเกิดขึ้น ชีวิตนี้ล่มสลายเลยนะเพราะว่าจะถูกประณามจากสังคมจะต้องติดคุก ลูกเมียแตกกระสานซ่านเซ็นแน่ๆเลย เพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบมันเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังอีกเหตุการณ์ต่อไปสำหรับสตรีจากนรกที่เกิดมาเพื่อรังแกผู้ชาย อย่าลืมนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องสังคม เกี่ยวกับเรื่องหนังเรื่องเพลงที่อาจจะเอามานำเสนอแล้วนะครับอุดหนุนสินค้าของช่องเราด้วยนะครับ ถ้าอยากจะให้ช่องเราอยู่นานๆนะครับแอดทำคลิปดีๆให้ดูได้ตลอด ทุกอย่างมันเดินหน้าด้วยเงินครับ ถ้าช่องมีรายได้ไม่พอ แอดก็ไม่สามารถที่จะเอาเวลามาทำคลิปดีๆกับพวกเราดูได้ เพราะว่าการทำคลิปมันใช้เวลานาน พักวัตแอดรู้จักหนังเรื่อง Long Arm the Law ไหมครับ ของจอห์นนี่แม็กน่าจะเป็นเรื่องคำสั่งฆ่าจากกวางเจาใช่ไหมที่มีไอ้โลนเอริสุยแสดง ใช่ครับภควัตคำสั่งฆ่าจากกวางเจาครับ เป็นหนังเรื่องแรกที่เจ้าโลนเอริสุยเข้าวงการครับ นอกจากเรื่องของเด็กที่ลพบุรี นอกจากเรื่องนางหมวยโซแล้ว ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แอดไปค้นหาเมื่อคืนมา อันนี้น่าหนักใจมาก เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย เกิดขึ้นเมื่อปี 2556 ลุงคนนี้ก็เป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเหมือนกัน อยู่ๆนะครับ มันมีเด็กนักเรียนหญิงชั้นป .6 อายุ 13 ปี เกิดท้องขึ้นมา แล้วก็ไปบอกตำรวจว่าตัวเองโดนข่มขืน คนที่ข่มขืนก็คือคนนี้แหละครับ ลุงคนนี้ที่เป็นภารโรงเนี่ย ซึ่งเขาไม่ได้ทำนี่เขาก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับ ก็ถูกตำรวจจับไป แล้วก็แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปจากบิดามารดา และข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งเขาปฏิเสธทุกข้อหานะครับ ว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้เรื่องนะครับ เรื่องก็ยืดเยื้อนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ 5 ธันวาคม 56 ต่อมาในเดือนเมษายน 57 เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ได้คลอดลูก พอคลอดก็ไปตรวจ DNA ผลปรากฏว่า DNA ไม่ตรงกับลุงแพะ ถ้าเป็นลูกเขา DNA ก็ต้องตรงกัน แต่ปรากฏว่าไม่ตรง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ ในเมื่อความจริงปรากฏแล้ว ลุงแพะไม่ใช่พ่อของเด็กในท้อง เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาไม่ได้ทำเขาก็ควรได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสรภาพใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ครับ โลกไม่ได้ปราณีกับลุงขนาดนั้นศาลตัดสินว่าแม้ DNA ของเด็กในท้องจะไม่ตรงกับจำเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิดจริง ก็คือถึงแม้ลูกจะไม่ใช่ลูกของคุณก็จริงอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้ข่มขืนเด็กผู้หญิงคนนี้ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 59 ศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก 20 ปีครับ ก็โดนจับเข้าคุก โดนสังคมประณามว่าเป็นคนชั่วคนเลว พออยู่ในคุก ลูกเมียก็หนีหายไปหมดรับไม่ได้ที่ว่าพ่อเป็นคนอย่างนี้ จนกระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมปี 62 แม่ของเด็กผู้หญิงที่ว่านี้ก็เขียนจดหมายไปเล่าให้กับลุงแพะฟังในคุกว่า ลูกสาวเขาอ่ะไปคุยกับชาวบ้าน จริงๆแล้วอ่ะลุงแพะไม่ได้ข่มขืน คนที่ข่มขืนก็คือพ่อเลี้ยงของเธอเอง ลุงแพะก็เลยเขียนจดหมายให้กับญาติตัวเองขอความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงรายก็ได้พาตัวเด็กไปสอบสวนใหม่นะครับ และเด็กก็เกิดความสำนึกผิด ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ฟัง ว่าตอนนั้นน่ะถูกพ่อเลี้ยงตัวเองน่ะข่มขืนรังแกจนตั้งท้อง แต่ว่าโดนพ่อเลี้ยงขู่ไว้ว่าห้ามบอกใคร ถ้าบอกก็จะฆ่าให้ตายอะไรประมาณนี้ แต่มันท้องจะทำไงอ่ะ จะไม่บอกว่าใครก็ไม่ได้ สุดท้ายคุยก็ไปลงที่ลุงแพะ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนทุกช่องทางนะ ขนาดมีพยานใหม่เป็นแม่ของเด็กอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่เป็นผล เขาติดคุกตามที่ตัดสิน เป็นเวลานาน 6 ปี 1 เดือนครับ คือจาก 20 ปีก็ได้รับการลดโทษมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย จนกระทั่งพ้นโทษเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 5 รวมแล้วติดคุกฟรีๆไป 6 ปีกับ 1 เดือน ออกมาก็ไม่เหลือแล้วครับ ครอบครัวล่มสลาย ลูกเมียก็หอบผ้าหอบผ่อนหนีไปหมดเพราะไม่ได้ที่พ่อกับสามีตัวเองเป็นคนแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่รู้ว่าการขอความเป็นธรรมของลุงแพะเชียงรายเนี่ยไปถึงไหนแล้ว แต่ที่แน่ๆ ติดคุกไปแล้ว 6 ปีกับ 1 เดือนสูญสิ้นอิสรภาพกับคดีที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ก่อก็ได้ จากคำพูดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงที่สังคมต้องเชื่อว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อน แต่ก็อย่างที่เห็นครับ ผลปรากฏว่าแม้แต่แม่ของเด็กก็ต้องมาสารภาพเลยว่าลุงไม่ได้ทำนี่แหละครับ คนรากหญ้าเมืองไทย โอกาสที่จะเป็นแพะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องหนังเนี่ยเราก็มาเอาเรื่องของเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นให้หมดก่อนนะครับ คือเรื่องราวของความเป็นแพะของผู้ชายที่โด่งดังมากๆในรอบไม่กี่เดือนมานี้ก็เรื่องราวของจอห์นนี่เดปกับแอมเบอร์เฮิร์ดป๋าเดปหรือว่ากัปตันแจ็คสเปโร่ของเราเนี่ยแหละครับจะโดนเหมือนที่แอดโดนนั่นแหละเพียงแต่ว่าโดนในระดับที่หนักกว่ามากหนักถึงขั้นสูญเสียหน้าที่การงาน ชื่อเสียงที่มีก็ย่อยยับป่นปี้ เพียงเพราะว่าผู้หญิงคนนี้แหละครับ ซึ่งได้แต่งงานอยู่กินกันช่วงหนึ่ง ไปใส่ร้ายเขานะครับ คือไม่ได้ใส่ร้ายโดยตรง แต่ไปเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์ The Sun ของอังกฤษ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ประเภทสุบสิบแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ถึงแม้จะไม่ระบุชื่อว่าใคร แค่ดูเรื่องราวก็รู้แล้วว่าคนคนนั้นหมายถึงป๋าเดฟนี่แหละ ว่าเป็นคนที่ชอบตีเมียทำร้ายเมียก็คือตัวเธอนี่แหละคือเขียนใส่ร้ายเยอะแยะมากมายจนแบบป๋าเดฟเป็นกลายเป็นปีศาจไปเลย เกิดเรื่องประมาณปี 2018 ก่อนหน้านั้นป๋าแกก็ดังจากหนังเรื่องโจรสลัดใช่ไหม Pirates of the Caribbean เนี่ยบทของป๋าเดฟแกนี่กินยาวเลยนะ แบบว่าสร้างเมื่อไหร่ก็ได้เงินเมื่อนั้น ซึ่งภาคต่อก็รอกันอยู่ ผลปรากฏว่าพอมีบทความนี้เกิดขึ้นมา ก็ทำให้ป๋าเดฟซึ่งกำลังถ่ายหนังอยู่ เรื่องอะไรสัตว์ประหลาดมหัศจรรย์อะไรนั่นนะภาคหนึ่งเล่นดี แต่ภาค2นี่โดนเปลี่ยนตัวเลย เพราะแกเป็นคนตีเมีย รวมทั้งหนังภาคใหม่ของกัปตันแจ็คสเปโร่ที่จะสร้างก็ไม่มีชื่อป๋าเดฟอีกต่อไป โดนแบนจากวงการ ซึ่งสุดท้ายก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นป๋าเดฟเนี่ยไปฟ้องหนังสือพิมพ์เดอะซันว่าไปลงข้อความแบบนี้ได้ไง ไปลงบทความแบบนี้ได้ไง ผมเสียหายนะ แต่ผลปรากฏว่าป๋าเดฟแกไปแพ้ศาลอังกฤษตัดสินว่าเดอะซันไม่ผิดในเทคนิคอื่นๆนะหมายความว่าเขาให้อนุญาตให้ลงบทความโดยสุจริตใจอะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้ระบุว่าป๋าเดฟผิดไม่ผิดนะป๋าเดฟทำจริงหรือเปล่าที่โดนกล่าวหาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่ได้บอกแต่บอกว่าเดอะซันลงข่าวแบบนี้ไม่ผิดแค่นั้นเองนั่นก็ยิ่งกระหน่ำซ้ำเติมป๋าเดฟไปใหญ่เลยในเมื่อคุณแพ้คดีนี่ก็แสดงว่าคุณผิดใช่ไหมเรื่องราวก็เลยเละไปกันใหญ่เลยป๋าเดฟแกหายไปจากหน้าจอเลยนะกลายเป็นคนแบบเมื่อก่อนหล่อเหลาเห็นไหมเดี๋ยวนี้กลายเป็น เป็นตาแก่แบบมีความเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา คือที่เขาเครียดเนี่ยไม่ใช่เครียดเฉพาะเรื่องโดนฟ้องอย่างเดียวนะเขาเครียดเรื่องที่ว่าทำไมผู้หญิงที่เขารักมาทำร้ายเขาแบบนี้ สุดท้ายมาถึงจุดหนึ่งป๋าเดฟก็ทนไม่ได้ เพื่อปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเอง แกก็เลยฟ้องกลับ พอฟ้องก็ตั้งทนายขึ้นมา แล้วทนายแบบเป็นคนที่เก่งมากทนายผู้หญิงดู smart มากๆเลยใครเห็นก็ชอบ ก็เลยมีการไปขุดคุ้ยประวัติของแอมเบอร์เฮิร์ดมา ไปสอบถามเพื่อนฝูงรอบข้างว่าป๋าเดฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำร้ายลูกเมียจริงไหม คนที่เคยคบเขามาอย่างไวโนนาไรเดอร์อะไรก็บอกว่าป๋าเดฟไม่มีนิสัยแบบนั้นนะเขาไม่เคยลงมือกับใครมาก่อนเลย สังคมรอบข้างก็บอกว่าอย่างนั้น ก็เลยเริ่มมีการเอะใจกันขึ้นมา แล้วก็มีการไปเจาะลึกจากสื่อต่างๆ ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่ รวมถึงการขึ้นศาลด้วย มีการเรียกพยานมีอะไรต่างๆนานา วีรกรรมวีรเวรของแอมเบอร์เฮิร์ดก็ถูกแฉขึ้นมา ถูกขุดขึ้นมา ว่าอีนี่มันร้าย สวยก็จริง เหมือนนางฟ้าก็จริง แต่นิสัยนางปีศาจดีๆนี่เอง ก็มีการเปิดเผยกันในศาลว่าป๋าเดฟก็โดนทำร้าย เอาแก้วมาบาดหรือว่ากัดอะไรสักอย่างนี่แหละจนนิ้วแกแทบขาดแล้วก็มีเรื่องราวโน่นนั่นนี่มากมาย การนอกใจ คือระหว่างที่อยู่กินกับป๋าเดฟนะ ก็มีข่าวว่าขึ้นลิฟต์ไปกับอีลอนมัสก์กับเจมส์ฟรังโกหลายคนเลย แบบมีวงจรปิดที่เห็นเลยว่ามีผัวอยู่แล้วแล้วไปกับผู้ชายคนอื่นอย่างนี้ได้ไง แถมที่ที่ไปไม่ใช่ที่ไหนนะ ก็คือเพนท์เฮาส์ของป๋าเดฟนั่นแหละ แต่แกไม่อยู่แกไปถ่ายหนังเนี่ยเมียอยู่บ้านคนเดียว ก็เลยเอาชู้มาที่ห้องซะเลย ไหนจะมีผู้ช่วยเก่าที่ก็โดนนางกดขี่ข่มเหงมาเยอะเหมือนกัน ก็เลยออกมาแฉกลับร้ายขนาดที่ว่าพอทะเลาะกันแล้วเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงให้ป๋าเดฟเจ็บใจเยอะๆคือทำนิ้วขาดกันแล้วอะไรก็แล้ว ยังไม่สาแก่ใจใช่ไหมนางก็เลยทำอะไรที่เลื่องลือสถานอยู่ที่จักถึงความน่ากลัวความน่าสยดสยองครั้งนี้ คือนางไปขี้ใส่เตียงป๋าเดฟเตียงนอนนี่แหละที่ดูโอ้โหเตียงทำไว้ดีๆมาขี้ใส่ ถึงจะสวยขนาดไหนขี้ก็เหม็นเหมือนกันนะนิสัยก็เหมือนกัน สวยขนาดไหนนิสัยไม่ดีก็เหม็นเหมือนกัน สุดท้ายกรรมก็เลยตามสนองครับ เมื่อหลักฐานปรากฏบนศาลแล้วก็มีการขุดคุ้ยจากสื่อมวลชน ในที่สุดศาลก็ตัดสินว่าเฮิร์ตมีความผิดที่ไปใส่ร้ายป้ายสีอดีตสามีอย่างจอห์นนี่เดปทำให้สูญเสียชื่อเสียง สูญเสียรายได้มหาศาลจากการถูกยกเลิกงานนะครับ ก็เลยตัดสินให้แอมเบอร์เฮิร์ตเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับป๋าเดฟรวมทั้งสิ้นประมาณเกือบ 15 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะเอาที่ไหนมาให้เนี่ย คือแอมเบอร์เฮิร์ดไม่ได้ดังทะลุฟ้าแล้วก็เป็นนางเอกระดับซูเปอร์สตาร์มีเงินมากมายนะ ไปเล่นเป็นนางเอกหนังอควาแมนค่าตัวแค่ล้านกว่าเหรียญเอง แล้วนี่โดนสั่งปรับไป 13-14 ล้านจะเอาที่ไหนมาจ่ายเขาอะแต่ก็ไม่รู้ล่ะ เมื่อคุณทำร้ายคนอื่นไปแล้ว เมื่อกรรมมันสนองคุณ คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำโดนเขาบ้างจะได้รู้ นอกจากจะโดนสั่งจ่ายเงินให้ป๋าเดฟเป็นเงินกว่า 10 กว่าล้านแล้วนะเนี่ย เพราะซ้ำกรรมซัดมันตามมาหลอกหลอนมึงแล้วอีเฮิร์ตจากที่เป็นนางเอกหนังอควาแมนภาคหนึ่งได้รับคำชมมากมายมีชื่อเสียง แต่พอมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีแคมเปญล่าชื่อให้ถอดถอนเฮิร์ดออกจากบทนางเอกอควาแมนซึ่งตอนแรกผู้บริหารของ Warner เนี่ยก็ยังจะเอานางไว้ในหนังต่อ แต่ผลปรากฏว่าแคมเปญที่มันล่ามาเนี่ยมันได้ 4 ล้านกว่าชื่อเลย ซึ่งเรื่องใหญ่นะ 4 ล้านกว่าชื่อเนี่ยถ้าเกิดว่า 4 ล้านคนไม่ซื้อตั๋วหนังเข้าไปดูเนี่ยหนังเจ๊งเอาได้นะ สุดท้ายก็เลยมีการออกข่าวมาว่าจะตัดฉากของนางในหนังออกให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อไม่ให้กระทบกับหนัง แต่ว่าท้ายสุดของท้ายสุดก็คือมีข่าวมาว่าถูกตัดออกจากหนังไปเลย คือไม่ต้องมีซีนในหนังแม้แต่ฉากเดียว นายพานุเกียรตินุด้วง ถามว่าแอดดูข่าวมาเวลหรือเปล่าครับ ประกาศเฟส 5 กับเฟส 6 แล้ว คือแอดจะสารภาพตามตรงว่าแอดเป็นคนที่ไม่ชอบหนังมาเวลเลย ใครจะมาทัวร์ลงแอดเด้อคือหนังมาเวลอะแรกๆมาก็ดีอยู่ พวกไอรอนแมนกัปตันอเมริกาวินเทอร์โซลเจอร์อะไรพวกนี้ Civil War นี่สนุกอยู่นะ แต่หลังๆมาใน phase ใหม่ หลังจากที่จบ Avenger ไปเนี่ยไม่ไหวแล้วครับ บ้าบอมาก คือหนังเนี่ยมันต้องมีจุดจบครับ มันถึงจะสนุก แล้วมันต้องเดาไม่ได้ว่าใครจะตายวันไหนตอนไหน เหมือน Game of Thrones มันสนุกกว่าซีรีส์เรื่องอื่นก็เพราะอะไร มันไม่รู้ว่าใครจะตายไง ถ้าหนังบางเรื่องรู้ว่าไอ้นี่เป็นพระเอกอยู่จนจบแน่นอน มันก็ไม่ค่อยได้ลุ้นไง แต่ Game of Thrones เนี่ยใครจะตายซีซั่นไหนก็ไม่รู้นะ มันเลยดูสนุกดูเร้าใจ แล้วหนังต้องมีจุดจบครับ หนังถ้าไม่มีจุดจบ มันจะไม่ใช่หนัง มันเป็นแค่เครื่องดูดเงินคนดูเท่านั้น อ่ะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง กับการที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายกระทำผู้ชายเป็นเหยื่อ กับการที่เด็กเป็นฝ่ายกระทำผู้ใหญ่เป็นเหยื่อ ทีนี้เราจะมาเข้าถึงเรื่องหนังบ้างนะครับ หนังที่เกี่ยวกับเหตุการณ์แบบนี้ ก็คือการที่มีเด็กนรก สตรีมหากาฬเหล่านี้เป็นใครกันบ้างนะครับ เริ่มด้วยหนังของแมคโคเลคันกินครับ นี่ครับหนัง The Good Son เด็กนรกนะครับนี่ตอนนั้นนะแมคโคเลคันกินเนี่ยเล่นหนังเรื่อง Home Alone ซึ่งเป็นหนังเด็กน่ารักน่ารักเนี่ยดังมาก แต่แล้วก็เขาไปเล่นหนังเรื่องนี้ก่อน The Good Son นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องเด็กนรกนี่แหละ คือมีคำโปรยของหนังว่า The devil has many faces ก็คือปีศาจมันไม่ได้มีหน้าเดียวมีหลายหน้า ซึ่งบางครั้งมันจะมาในหน้าของเด็กแบบนี้แหละ เราอย่าเห็นว่าเป็นเด็กแล้วมันจะต้องใสซื่อพูดแต่เรื่องจริง มีแต่ความน่ารักไม่ใช่นะครับ เด็กบางคนก็เป็นเด็กนรกจริง ๆ บางรายที่เราเห็นข่าวเรื่องที่เด็กไปก่อเหตุเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเด็กพ่อแม่มันไม่สั่งสอนหรือเปล่า แต่บางคนเขาบอกว่าเขาก็สั่งสอนอย่างดีนะ แต่เด็กมันไม่เอาเอง มันเกิดมาเพื่อจะเป็นเด็กนรกจริง ๆ ส่วนเรื่องที่2นี่ต้องเป็นหนังในตำนานเลยก็คือหนังเรื่องออแฟงนะครับ นี่ครับออแฟงคือเรื่องนี้ คือเด็กคนนี้เป็นเด็กกำพร้านะครับ เสร็จแล้วก็มีผัวเมียไปรับมาเป็นลูกบุญธรรม ซึ่งดูภาพลักษณ์ภายนอกอ่ะก็คือเป็นเด็กเล็กๆใสๆเด็กผู้หญิงอ่ะในเรื่องก็น่าจะประมาณสัก 6-7 ขวบหรือเปล่า เสร็จแล้วเขาก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเกิดเรื่องไง เพราะจริงๆแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่เด็กแล้ว มันมีความแก่แดด มันรู้จักคำว่าเอากัน มีรู้จักคำว่า ศัพท์ผู้ใหญ่มันรู้จักหมดเลย ผมไม่กลัวจริงๆแล้วเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็ก 6-7 ขวบอย่างที่ว่าเลย เป็นเด็กอายุ 15-16 หรือว่า 19 อะไรประมาณนั้นน่ะ เพียงแต่ว่ามีรูปร่างหน้าตาเหมือนเด็กเฉยๆ แล้วก็ไปก่อเรื่องไว้ที่ประเทศต้นกำเนิดจะมากมายหลายเรื่องฆ่าคนเอ่ยอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย จึงมีที่มาของคำว่าเด็กนรกไง อย่าไปไว้ใจนะ เห็นหน้าตาซื่อๆใสๆเป็นเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ย ตัวจริงมันร้ายนะบอกให้ อย่าลืมครับสลับกันไปพูดคุยเรื่องหนังเรื่องเหตุการณ์กันไปด้วย ขายของไปด้วยนะครับ อยากเห็นหน้าหล่อๆของแอดนานๆ ก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับเผือกนะครับเผือกแผ่นหวานกับเผือกเส้นเค็มห่อละ 50 บาท ค่าส่งเหมาจ่าย 45 บาททั่วประเทศ ใครสนใจก็เข้าไปในเพจนะครับ แล้วก็ทัก inbox ได้เลย มาคุยกันเรื่องเด็กนรกกันต่อนะครับ หนังเด็กนรกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเคส 39 นี้ คือประมาณว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะครับ หน้าตาบ้องแบ๊วอีกแล้วล่ะ แต่ไปอยู่บ้านไหนก็เกิดเรื่องบ้านนั้น แล้วทีนี้นางเอกเรเน่เซวิเกอร์เนี่ยเป็นนักสังคมสงเคราะห์อะไรประมาณนี้มั้ง เข้าไปรับรู้เหตุการณ์ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังจะถูกพ่อแม่บุญธรรมรายล่าสุดฆ่า ทั้งพระเอกนางเอกก็เลยมาช่วยไว้ ทั้งที่พ่อแม่บุญธรรมบอกอย่าช่วยเด็กคนนี้ไว้ เธอไม่ใช่คนเธอเป็นปีศาจแต่ว่าสองคนนึงก็ไม่เชื่อ เมื่อช่วยไปแล้วก็เลย นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหนังเด็กนรกนะครับ อีกสักเรื่องละกันนะครับ หนังแนะนำเกี่ยวกับเด็กนรกก็คือเรื่อง The Omen อันนี้รู้สึกว่าไม่ใช่เด็กเลี้ยงด้วยนะ เป็นลูกที่เกิดมาแท้ๆเนี่ย แล้วก็มันเป็นซาตานนะ เพราะมันมีเลข 666 สลักอยู่ที่ศีรษะประมาณนั้นแหละ เนี่ยมีหมาเป็นสมุนฆ่าแม่ตัวเองด้วยมั้ง แล้วก็ฆ่าคนอีกเยอะแยะมากมายเลย นี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณดูแล้วคุณอาจจะมองเด็กด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป อาจจะปิดท้ายเรื่องของหนังที่เกี่ยวกับเด็กนรก ผู้หญิงอเวจีอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องนี้ครับ Gone Girl ถ้าใครยังไม่เคยได้ดูแอดเล่าให้ฟังคร่าวๆ คือผู้หญิงคนนี้โรสมูนไพเนี่ย หลายๆช่องเขาเรียกว่าอีเอมี่เพราะความแสบของมันครับ คือเบนเนี่ยก็เป็นพระเอกแต่งงานกับเอมี่นี่แหละ แล้ววันหนึ่งเอมี่ก็หายไป หายไปไม่รู้เป็นตายร้ายดี เบนก็เลยออกมาออกสื่อประกาศตามหาว่าเมียเขาหายไปไหน ก็เริ่มไปขุดคุยเรื่องราวต่างๆนานา ก็เริ่มจะปั้นให้เบนเป็นผู้ร้ายอีกแล้ว พอเรื่องดำเนินไปสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย เอมี่มันไม่ได้หายไปนะครับ มันไปก่อเรื่องอีกต่างๆ นานามากมาย ไปคบผู้ชายอื่น ไปฆ่าผู้ชายอื่น โอ้ยแสบครับแสบมากๆ ก็นี่แหละหนัง 8-9 เรื่องที่แอดแนะนำมาเนี่ย ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ความเป็นมนุษย์มากขึ้น เกี่ยวกับมนุษย์ที่ชื่อว่าเด็กและก็ผู้หญิง ที่ควรจะเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์สดใส ไร้เดียงสา ไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่พูดโกหก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย คือสังคมมันเปลี่ยนไป มันมีสื่อ มีสิ่งเร้าใจ มีสิ่งยั่วยวน แล้วก็มีแบบอย่างที่ไม่ดีเยอะแยะมากมาย มันทำให้เด็กเนี่ยโตกว่าวัย ไม่ใช่โตเฉพาะความคิดนะครับ ความเลวร้ายก็ตามมาด้วย ก็เหมือนกับเด็กที่ลพบุรี ตัวเองทำความผิด ทีนี้ไม่อยากโดนลงโทษ ก็คิดว่าจะทำยังไงให้พ้นผิดไปจากตัวได้ ฉลาดด้วยนะที่จะไปใส่ร้ายลุงแต่ที่เป็นขี้เมาเนี่ย ถ้าไปใส่ร้ายพวกอบต.หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่ง มันก็ไม่ได้นี่ ความน่าเชื่อถือเขามีแล้วก็อาจจะสู้กลับไง แต่อีตาคนนี้คงไม่มีเกี้ยวเล็บที่จะมาตอบโต้เราได้หรอก จับยัดคุกไปคงจะจบ ก็เลยใส่ร้ายป้ายสีซะเลย สังคมเราก็ต้องตื่นรู้แล้วก็มีสติกันมากขึ้นนะ บางทีมันมีการใส่ร้ายป้ายสีกัน อย่าเพิ่งไปรีบใช้คำว่า victim blaming ก็คือการโทษเหยื่อ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เราไม่ได้โทษเหยื่อ แต่ว่ามันมีตัวอย่างมาเยอะแยะมากมายแล้ว บางทีเหยื่อไม่ใช่เหยื่อจริง เหยื่อเป็นคนกระทำก็มี เพราะฉะนั้นก็หายใจเข้าลึกๆ 3 เฮือก ตั้งสติก่อน ก่อนที่จะปักใจเชื่อ หรือการที่จะไปเม้นจะไปซ้ำเติมอะไรเขาก็แล้วแต่ คิดให้นานๆหน่อย เหยื่ออาจจะไม่ใช่เหยื่อที่เราคิดว่าเป็นเสมอไปครับ บางทีเหยื่ออาจจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงก็ได้ และเหยื่อที่ว่าเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นผู้หญิงและเด็กที่เราคิดว่าบริสุทธิ์ไร้เดียงสานี่แหละครับ